วัสดีพี่น้อง
สวัสดีครับเนี่ยมาพบกับช่องนาเลา offlcial นะครับ
กับผมข้าพเจ้าชื่อว่าหยังเนี่ย
เซียนเดือดผู้เก่าผู้เดิมนะครับ
สวัสดีครับเชียดอูมครับ
เช่นโอมครับมื้อนี้เฮามาอยู่ทุ่งนาพี่น้องพ่อใหญ่ลุยท่านได้ออกมาครับ หลังจากมาแต่วี่ป่าวี่ป่า
นะครับ
หลังจากมาแต่วี่ป่าแม่นหยังล่ะวี่ป่านั่นน่ะ
ว่าปีแม่พี่น้อง
เออมาแต่ซื้อเตาครับ
อ่อนซ่อนกองย่าว่าปีเฮานี่แหม่
ก็เลย สิมากินนี่เล่นๆนั่งคุยกันโสเหล่กันเล่นๆนี่ล่ะเอออ่ะกินแต่ไม่เส้นเดือดบัดนี้จะสยกขึ้นเด้อนั่นอืมอืมอ่ะกินกินเลยบัดมาเช็ดอมยับก็มากินเฮาบัดนี้
มากินเหล้า
กินให้พี่น้อง
ว่าถึง
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เฮาเบิ่ง ผมส่องนาเลา offlcial ครับอู้ยผ้าแดงมัดหัวมันคือคักแต่ว่าเอาเอาถ่ายถ่ายให้แหน่ถ่ายให้แหน่ผ้าแดงมัดหัวงามๆเอาถ่ายให้แหน่จับถ่ายอย่าไปจับหันล่ะเออซะมีน่ะล่ะเออเป็นได้ผ้าแดงมัดหัวนั่นน่ะเอาถือตรงๆเจียงๆนี่ผ้าแดงมัดหัวเป็นได้คำแพงเออเป็นได้พี่น้องผ้าแดงมัดหัวคือบ่ผ้าแดงมัดหัวเบาแนวเด้เขาเอิ้นผ้าแดงมัดหัวผ้าแดงแพรว่าผมไม่แพรว่า
ครับ หัวก็สร้างหัวก็ได้มากเหมือนนี้เด้พี่น้อง
ผ้าแดงแพรว่าพี่น้องงามก็งามแน่อ่ะกินกินเช่นเด็ดกินนั่งเบากันเสลกันไปนี่แหละครับมื้อนี้อยู่เถียงนาน้อยค่อยรักคือเก่าแหละพี่น้องอยู่ทุ่งนาเถียงนาน้อย
อืมมากินมาเจี๊ยนอม
ยับขึ้นมาเจ็ดโอมยับขึ้นมา
มันยังกินดีๆอย่างวะไอ้ว่า
อืมมากินน้ำกันโอ้ยแซ่บๆน้ำกันคายฮ้อนครับคายฮ้อน
พี่น้อง วันนี้ขอให้ผู้ทายกินนะ
อืม
ผมจะตอบแล้วครับพี่น้อง
เอาคายฮ้อนคายฮ้อน
ขอจบแค่นี้
เอาจังใดก็เป็นคลิปสั้นๆครับพ่อกับพี่น้องว่าเส้นเดินเฮาได้มาแล้วเส้นเดินเฮาก็ได้มาแล้ว
ครับ มามันก็มาเด่น
มาจากบวชแล้วนะครับอ่าก็ให้พี่น้องได้รู้แจ้งรู้ข่าวกัน
เรียนได้กี
ว่าเพิ่นบ่ได้บวชแล้วเพิ่นสึกแล้วนะครับ
เดี๋ยวตอนนี้กีตาร์
เหลือแต่เซียนตากับเอ่อ
บู
ทิวเออกับบูนะครับทิวก็อยู่พี่ซื่อๆเนาะโอ้ยหลงก็ได้เอาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอให้พี่น้องโชคดีโชคหมานสุขุสุขคนเออในมื้อที่อืม
บ่มีงานทำ
บ่มีงานทำก็อยู่บ้านอยู่ซองครับเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ผู้ใดอยู่กรุงเทพกรุงไทยก็สุขสำบายสวัสดีสวีดัดเด้อพี่น้องสวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ อ่าสวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
กับผมมือกล้องกับไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะสวัสดีครับ